โคตรฉ่ำ
นี่ คุณฉ่ำไหมสีแดงโซนิกนะครับโซนิก
โอ้โห
โซนิกแต่มันไม่ครบหรอกมันเป็นโซนิกตัวใหม่มีแค่สองชิ้นนะครับตัวเก่ามี สามชิ้นนี่ แล้วก็มีอะไรไฟแดด หก เวฟร้อยยี่ห้าหรือมันมั่วซั่วหมดเลย
โอ้โห
เนี่ยใครจะมาที่ร้านนะครับมาดูได้เลยมาเอาได้เลยเนี่ย หมดนี่หมดนี่หมดนี่เลยเหมาไปสามร้อย
หมดนี่สามร้อย
ใช่มีบางโคนก็คุ้มแล้วเนี่ยบางโคนก็ร้อยกว่าบาทแล้ว
อือหือ โอเครู้ว่ากราบคู่นี้ก็คุ้มละสามร้อยนะ
นี่ สามร้อยไป นะครับ หรือจะเอามาแยกชิ้นก็ได้มา
โอเค
จะเอาชิ้นไหนก็มาดูมาดูเอานะครับเดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะไม่ได้ไปวางโซนของผมนะครับตรงนี้มันงานใหม่ๆเลยนะครับ
นี่ เพิ่งแกะออกจากเนี่ย
เพิ่งแกะออกจากถุงเลยเพิ่งงานเหมามาเดี๋ยวมารอดูนะครับนี่
โอเค ใครสนใจ
ใครสนใจนะครับเดี๋ยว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 เข้ามาก่อนนะครับสนใจนะครับเตรียมเลยนะครับงานชุดสีจะเข้านะครับเร็วๆนี้ แบบชุดสีแบบยกคันยกคันยกคันนะครับจะเข้าเร็วๆนี้นะครับประมาณ สองถึงสามร้อย ชุดเยอะมากนะครับเดี๋ยวรอชมได้เลยนะครับตอนนี้ใครจะมาเหมาตรงนี้ก็ปิดไปก่อนนะครับเดี๋ยวชุดสีเข้าแล้วเขาแจ้งกันอีกทีนึงนะครับส่วนใครที่จะมาเลือกโซนของผม ของเยอะมากเมื่อวานลูกค้ามาจากพิจิตรได้ไปโอ้โห สามพัน กว่าบาทได้ไปเต็มพันรถนะครับชิ้นละยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบบาทนะครับใครสนใจก็มาได้มาดูได้นะครับตอนนี้ของกำลังรื้อๆเอาให้เยอะนะกำลังเคลียร์หน้าบ้านด้วยเคลียร์ในพื้นที่ด้วยนะครับไปโอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับ